ตั้งแต่ King Service เข้ามาวันแรกก็คือมาเป็นทีมเลยครับ แล้วก็พูดจาดีแต่งตัวดีนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นระบบอะครับ
พนักงานของคิงมาเนี่ยเขามืออาชีพมาแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรเรามาก เรื่องความสะอาดอย่างต้องมาเจาะหรือว่าต้องพ่นน้ำยาอะไรก็ทำให้เรียบร้อย เวลากลับไปก็อยู่ในสภาพที่ดีเลย
ถ้าถามว่าประทับใจก็ประทับใจน้องน้องเซลล์ take care เราดีมาก เขาอธิบายทุกอย่างมาให้ว่าปลวกมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราควรจะต้องทำอะไรบ้าง
เขารู้สึกว่าให้คำปรึกษาเขาได้ดี แล้วก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาที่ตั้งใจแต่จะขายอย่างเดียว เหมือนบางทีมันอาจจะมีแพ็กเกจที่มันใหญ่กว่านี้ แต่คิงเขาก็จะดูแค่ว่าปัญหาเราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ King เขามี service ใหม่ที่เป็น King Foam นะคะ ข้อดีของ King Foam คือไม่ได้มาฉีดพ่นเหม็นคลุ้งอะไร มันก็จะมีเจาะบ้านนิดนึง ทีมงานก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ มันจะเจาะห้องละ1รูฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 3 ปี
เขาใช้ระบบ โฟมเป็นสารที่สามารถกระจายไปได้ทั่วทุกอณูของชั้นพื้นดินข้างล่างที่มีปลวกรังปลวกอยู่กำจัดแค่ปลวกไม่ทำร้าย สิ่งมีชีวิตบนบ้าน
มีการคำนวณ มีการโชว์ให้เห็นน้ำยาว่า 1 ขวดต้องผสมน้ำอย่างไร แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการคำนวณและใช้ฉีด
เขาจะมีแท่งให้เราไว้ตรงที่สนามหญ้าอะไรเงี้ยบางทีสมมติถ้าปลวกมามันเด้งอะไรอย่างเงี้ยป้าก็โทรไปเขาก็มาบริการมาเปลี่ยนให้อะค่ะ
ความที่ใช้ King มานานนะคะ King เขาก็จะพัฒนาไปตามยุคตามสมัยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้คนรุ่นใหม่ดูแลบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะ
ถือว่าเป็นบริษัทที่ประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงเรียกใช้ได้ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งคือเป็นบริษัทที่มีมาตรฐานสากลระดับโลกครับ
เราถามเขาเขาสามารถตอบได้ที่เราให้เราเข้าใจอะฮะผมมองว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าการบริการดีผมก็ยินดีกับที่จ่ายไปอะฮะ
Based on my experience with King Service, I would highly recommend them to anyone. They're reliable, they're on time, they have technology, innovation, and you always get greeted with a smile.
สำหรับใครที่กำลังจะต้องต่อสัญญานะคะ หรือใครที่ยังไม่เคยฉีดเลยนะคะ ก็แนะนำว่าลองดูบริการของ King Service และจะไม่ผิดหวังนะคะ ว่าเป็นบริการที่ดีที่เป็นมืออาชีพที่อยู่กับบ้านเราแล้วเรารู้สึกว่าทำให้บ้านเราปลอดภัย
จากความประทับใจของ King Service ที่เราได้ใช้บริการเขา เราคิดว่าอันเนี้ยต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าแนะนำเราต้องแนะนำ King Service ให้คนอื่น หรือคนที่เรารู้จักทั่วๆไป